ใช้ง่ายจับต้องได้ราคาถูกต้อง SIGNO E-Sport MP เจ็ดศูนย์ห้า Maxxon ไปดูกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วนะครับ ในช่วงของ Tanutkung อยากแกะกล่องนั่นเองนะวันนี้ครับผมมีไมโครโฟนนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง SIGNO E-Sport นะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับโดยเจ้าไมโครโฟนรุ่นนี้นะฮะเป็นไมโครโฟนที่เหมาะสำหรับสตรีมเมอร์สายเริ่มต้นมากๆครับเป็นสตรีมเมอร์ที่ไม่มีงบประมาณเยอะมากนะครับที่จะซื้อไมค์ในราคาแบบ สี่ห้าพัน หรือราคาเป็นหมื่นมาใช้งานนะครับผมก็เป็นไมค์ที่ราคาแค่พันต้นๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าฟีเจอร์อะไรพวกนี้ก็ยังแบบจัดเต็มอยู่เสียงไมค์ก็คุณภาพดีนะครับคือไมค์เป็นออกแบบมาสำหรับสตรีมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ลองดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับโดยเจ้าไมค์รุ่นนี้นะครับผมมีชื่อรุ่นว่า SIGNO E-Sport MP เจ็ดศูนย์ห้า Maxxon นั่นเองครับโดยเจ้าตัวไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าฟีเจอร์และฟังก์ชันเขาเนี่ยแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับมาเริ่มที่เรื่องของการใช้งานก่อนเลยนะครับเจ้าไมโครโฟนรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้สองแบบด้วยกันนะฮะจะทำเป็นไมค์ตั้งโต๊ะก็ได้นะครับหรือทำเป็นไมค์ลอยก็ได้นั่นเองนะโดยของที่เขาแถมมาให้นะครับจะเป็นแค่ไว้สำหรับตั้งโต๊ะก็คือตัว tripod นี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครอยากจะทำเป็นแบบไมค์ลอยนะฮะก็ไปซื้อตัวขายึดต่างหากเอาเองนะครับผมวิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากเลยครับเพราะตรงตัวตูดเขาเนี่ยตรงก้นเขาเนี่ยมันมีเกลียวไว้สำหรับขันยึดกับตัวที่ล็อกไมค์ไว้นะฮะ
ไม่ลอยนี่คือลอยไปไหนครับ
ลอยลอยไปเลยลอยแบบบินไปเลยแม่ชงมาอย่างนี้ยังไม่ทันได้เล่นโอเคก็ใช้งานได้สองประเภทนะครับผมก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะสะดวกใช้งานแบบไหนนะฮะจริงๆตั้งโต๊ะก็ดูสวยงามนะเพราะดีไซน์ที่เขาทำออกมาเนี่ยทำได้แบบว่าเอามาประดับโต๊ะได้แบบดีมากนะครับแล้วก็โหมดการใช้งานนะฮะก็มีให้ถึงสองโหมดด้วยกันก็คือ Cardioid กับ Omnidirectional นั่นเองนะครับโดยทั้งสองโหมดนี้การใช้งานก็จะแตกต่างกันไปเหมาะสำหรับแต่ละสถานการณ์ในการใช้งานนั่นเองนะครับอย่าง Omnidirectional หลายๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมรีวิวหูฟังที่ใช้ไมค์แบบ Omnidirectional มาหลายรุ่นก็ตามที่ผมอธิบายไปหมดเลยก็คือการรับเสียงแบบรอบทิศทางนั่นเองนะครับคือเสียงจะเข้ามาได้จากทุกทิศทางเลยแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับการทำพวกแบบอ่า video conference นะครับที่แบบนั่งหลายๆคนนะฮะแบบ conference call อะไรเงี้ยแบบนั่งกันประชุมกันหลายๆคนกับไมค์ตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับผมนะ
อันนี้ทำพอดแคสต์ได้ไหมแบบ
ทำได้
เคยเห็นใน YouTube ไหมแบบนั่งคุยกันเออ
ทำได้ทำได้แล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆนะฮะแบบทำเสียงแบบพูดกันหลายๆคนมาจากหลายๆทิศทางทำได้หมดเลยนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว Cardioid นั่นเองนะครับตามที่ช่างตากล้องบอกไปนะครับก็สามารถที่จะทำพอดแคสต์ได้นั่นเองนะครับผมสตรีมมิ่งหรือว่าร้องเพลงอะไรพวกนี้อยาก cover เพลงนะครับไมค์ตัวนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยเพราะ Cardioid เนี่ยมันจะรับเสียงเข้าในทิศทางเดียวนั่นเองนะครับถ้าเสียงมาจากทิศทางอื่นเนี่ยมันเข้าแต่ว่ามันก็จะมีความเบาลงนะครับและที่สำคัญเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยมีระบบ noise cancellation ด้วยนั่นเองครับคือการตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับเวลาแบบว่ามีเสียงลมหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเข้ามารบกวนน้อยมากๆนะครับแทบจะไม่มีเสียงเข้าเลยตัวนี้ถือว่าเหมาะสมมากๆสำหรับใครที่แบบว่า นั่งใช้งานในพื้นที่ที่แบบว่ามีเสียงรบกวนเข้าไม่มากก็น้อยหรือว่าแบบใครที่เปิดพัดลมจ่อเราบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับบางทีแบบเสียงมันลมมันจะเข้ามันจะรบกวนเสียงเวลาเราพูดได้ไอตัว noise cancellation มันก็จะมาช่วยกลบเสียงพวกนี้ให้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะยังจะมีในเรื่องของเสียง Echo ให้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าจะสามารถใช้ในกรณีไหนได้บ้างแต่ว่ามันก็จะเพิ่มในเรื่อง
เอาไปแกล้งเพื่อน
อ๋อเออ
สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องน้องน้อง
แบบว่า แบบว่าแบบ
เออ
พูดตามเวทีอย่างเงี้ยเออมีเสียงก้องๆ
เออ เออใช่
เออ
หรือไม่นี่ทำเป็นอีเวนต์เลยแบบประกาศสมมติจัด
เออ ประกาศ
ทัวร์นาเมนต์เกม
สวัสดีครับท่านสมาชิก <laughs> อะไรประมาณนี้โอเคก็เรื่องโหมดฟังก์ชันก็ไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสเปคกันบ้างเลยดีกว่าว่าตัวสเปคเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับว่าเจ้าไมค์ตัวนี้มันรับเสียงได้ดีแค่ไหนสเปคมันเป็นยังไงมาในเรื่องของสเปคนะครับผมตัวประเภทของไมค์นะก็เป็นไมค์แบบคอนเดนเซอร์นั่นเองเป็นไมค์ที่สามารถใช้งานแบบได้หลากหลายประเภทไมค์ sensitivity นะครับอยู่ที่ลบสามสิบแปดเดซิเบลบวกลบอีกสามเดซิเบลตัวกำลังการขับของมันนะฮะอยู่ที่สิบหกโอห์มนะครับตัว sample rate นะครับอยู่ที่สี่สิบแปดกิโลเฮิรตซ์เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นแบบว่าไมค์ที่แบบเริ่มต้นที่ทำออกมาได้ดีอยู่เหมือนกันพูดถึงเรื่อง sample rate นะครับ sample rate ก็คือเป็นคลื่นนะฮะคลื่นในการรับเสียงเข้าไปนะครับยิ่ง sample rate เยอะมากเท่าไหร่คลื่นเสียงที่เข้าไปเนี่ยก็จะมียิ่งยิ่งมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็ฟังได้ง่ายขึ้นพวกน้ำเสียงโทนต่ำโทนแหลมอะไรพวกนี้มันก็จะได้ยินแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าอย่าง สี่สิบแปดกิโลเฮิรตซ์เนี่ยก็จะแบบว่าอาจจะไม่ได้รับเสียงทุ้มได้เยอะมากนะครับผมใครที่พูดเสียงทุ้มๆเนี่ยก็อาจจะอาจจะมีอู้อี้บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แย่มากแต่อย่างบางรุ่นที่แบบใส่แบบเก้าสิบหกกิโลเฮิรตซ์อะไรเงี้ยนะครับพวกโทนเสียงต่ำอะไรพวกเนี้ยมันก็จะยิ่งได้ยินแบบชัดเจนขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะ Polar Pattern Polar Pattern อันนี้ก็โหมดการใช้งานแหละก็ตามที่บอกไปมี Omnidirectional กับไอตัว Cardioid ที่บอกไปรอบแรกนะตัว Frequency Response ก็คือความถี่เสียงในการรองรับนะครับก็รองรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยถือว่ารับย่านเสียงได้ดีมากนะครับผมสำหรับไมค์ตัวนี้นะฮะแล้วก็เรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อนี่ก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะเนี่ยที่ผมเสียบอยู่กับเป็นรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับไว้กรณีที่เราแบบว่าอยากจะ test เสียงของเราเองนะครับก็สามารถที่จะเอาหูฟังแจ็คมาเสียบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ได้ยินเสียงเวลาเราพูดได้ด้วยนั่นเองว่าอยากจะทดสอบว่าเสียงเรามันหล่อเท่แค่ไหนนะฮะความยาวของสายนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าเคสของใครอยู่ไกลนะครับตัวสายเนี่ยมันให้ความยาวมาถึงสองเมตรด้วยกันนะครับซึ่งถือว่ายาวมากๆคือน่าจะล้นจอล้นกล้องไปแล้วนะครับผมเพราะว่าสายมันยาวจริงๆนะฮะใครที่นั่งไกลๆหรือว่าแบบอยากไว้อ่าเมาส์เอ้ยตัวไมค์เนี่ยอยากเอาไว้ไกลๆจากเคสนิดนึงไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการแต่แบบมันไกลเคสอย่างเงี้ยฮะ ก็สูงสุด สอง เมตรนะครับ เต็มที่ใช้ได้เลย แล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับ ก็ไม่ได้เบาไม่ได้หนักจนเกินไปด้วยนะฮะ สามร้อยแปดสิบ กรัมก็ถือว่าโอเค โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เขาแถมให้ภายในดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือของทั้งหมดที่เขามีให้เริ่มแรกด้านขวามือนะฮะ ก็สติ๊กเกอร์นะครับผมมีที่เขามีมาให้กับทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนลายใหม่สักทีอยากให้เปลี่ยนลายใหม่เหมือนกันนะฮะ ต่อมานะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผมนี่สำหรับใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่บางทีตัวหน้ากล่องเนี่ยเขาไม่มีมาให้นะครับ ก็สามารถที่จะมาอ่านในนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ในนี้เขาจะมีเขียนเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะฮะ ต่อมาครับ อันนี้ก็คือใบรับประกันนั่นเองนะครับ เราก็เขียนนะฮะ เขียนรายละเอียดชื่อที่อยู่ของเราเข้าไปนะครับ ให้เขียนทั้งหมดสองฝั่งเลยนะฮะ แล้วก็เอาด้านนี้นะครับส่งไปที่บริษัท กรณีแบบว่าสินค้ามีปัญหาส่งเคลมเนี่ยเขาจะได้เช็คข้อมูลได้ง่ายนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็คือพวกอของที่จะใช้ในครั้งนี้ทั้งหมดนะครับ ใช้กับตัวไมค์นี้นะครับ เริ่มแรกก็คือเรื่องสายตามที่บอกไปเมื่อกี้นะยาว สอง เมตรนะครับ ผมถอดเอามารัดให้มันดูเรียบร้อย ตัวหัวเสียบนะครับ ตรงด้านที่เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ผมจะเป็นแบบ ยู เอส บี แบบอ่า Silver Plate แบบปกติทั่วไปนะ ไม่ได้ชุบแบบ Gold Plate นะครับผม นี่ตรงหัวตรงหัวด้านจับตรงนี้ฮะ มีอันนี้ด้วยลายแบบ Kevlar สวยๆด้วยนะฮะ แล้วก็ทางด้านที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ นี่เขาจะออกแบบเป็นดีไซน์แบบเป็นรูปตัว L อย่างนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราเสียบเข้าไปนะฮะ มันจะได้แบบว่าไม่ไปขัดกับไอ้พวกของพวกนี้นะครับ ทำให้แบบว่าเสียบได้สะดวกขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะเลื่อนขยับไมค์อะไรได้อย่างอิสระนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปขัดกับไอ้พวกนี้นะครับผม ต่อไปก็คือตัวขา tripod นั่นเองนะครับ นี่ ก็กางออกแบบนี้นะฮะ กางเป็นรูปใบพัดอย่างเงี้ยแล้วก็วางเข้าไปได้เลย สามารถรับน้ำหนักได้โอเคอยู่นะครับ เวลาวางเข้าไปปุ๊บมันจะมันจะแหกออกอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่หักรับน้ำหนักได้ดีอยู่เหมือนกันนะ ต่อไปก็คือขายึดไมค์นะครับ ตัวยึดกับไมค์นะฮะ ไว้สำหรับเอามาติดกับ tripod ประมาณนี้ นี่สำหรับใครที่อยากเอาไว้แบบว่าตั้งโต๊ะนะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้เป็นไมค์ลอยก็ขายึดไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ช่วยนะครับ เพราะว่าไอ้รูตรงนี้มันกว้างพอที่จะเอาไปเสียบกับไอ้ตัวที่ยึดได้อยู่แล้ว จริงๆตอนมารอบแรกคือเขาจะใส่มาให้เลยนะ นี่ผมถอดออกให้ดูเฉยๆนะครับผมมันจะมีตัวนี้แหละตัวล็อกเอาไว้นะครับผม ต่อมานี่คือตัวไมค์นะครับผมนี่ตามที่เห็นนี้เลยฮะ ให้เห็นหน้าตาเต็มๆกันเลย โอเค เรามาดูกันทีละส่วนเลยนะครับ ว่าแต่ละปุ่มแต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างและใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับก็คือด้านหลังนี้นะครับ จะเปลี่ยนโหมดเป็นแบบ Cardioid หรือ Omnidirectional นั่นเองครับเขามีสัญลักษณ์บอกนะฮะใครที่สงสัยก็ดูที่หน้ากล่องได้เลยนะครับ ตัวหลังกล่องเขาจะมีระบุไว้เลยนะครับนี่ว่าถ้าโหมด Cardioid จะเป็นรูปลักษณะยังไง Omnidirectional เป็นรูปลักษณะยังไงนะครับ ก็ปรับตามได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีสีสถานะแสดงบอกด้วยนะครับ ถ้าเป็นไอตัว Omni เนี่ยมันจะเป็นสีออกน้ำเงินออกฟ้านะครับผมแต่ถ้าเป็น Cardioid จะเป็นสีแดงประมาณนั้นนะครับถ้าแต่ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่ามันจะวนอยู่ สอง สีนี่แหละนะครับ ก็บิดอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยบิดเปลี่ยนได้เลยแล้วแต่เรานะครับ มีอยู่ สอง โหมดด้วยกันนะครับ ต่อมาด้านนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าด้านหลักของมันนะครับ ตัวรับไมค์อยู่ทางนี้ ถ้าเปิดโหมด Cardioid นะครับ ไมค์มันจะรับเข้าทางนี้นะครับ หันหน้าไมค์ด้านนี้เข้าหาเรานะครับ และหันด้านนี้ออกไปข้างหลังเรานั่นเองนะฮะโอเค ตรงนี้ก็มีตัวโลโก้นะครับผมมีโลโก้ให้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเรื่องการใช้งาน noise cancellation นั่นเองนะครับนี่แต่ว่าตัวอ่าที่นี่เขาจะเรียกว่า noise suppressor นะครับผมเป็นตัวแบบว่ากันเสียงรบกวนนั่นแหละนะครับผมแปลง่ายๆเข้าใจกันนะครับก็วิธีการใช้ก็กดลงไปทีหนึ่งนะครับเนี่ยสังเกตตรงโลโก้ด้านข้างเนี่ยไอสัญลักษณ์ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดมันยืดออกมานะครับแปลว่ามันปิดการใช้งานอยู่นะครับแต่ถ้า เรากดเข้าไปนะครับเนี่ยมันจะจมลงไปแปลว่ามันเปิดการใช้งานอยู่แล้ว ข้างล่างนี้นะครับก็ไว้สำหรับปรับ gain ไมค์ก็ gain ของโหมด Echo นั่นเองนะครับเดี๋ยวเสียบแล้วก็มาดูกันอีกทีว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับผมขอเสียบให้ดูกันก่อนเพื่อที่จะได้เห็นว่ามันใช้งานยังไงโอเคครับตอนนี้ก็เสียบไมค์แล้วเรียบร้อยนะฮะเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีคลื่นขึ้นมานะครับอันนี้จะไว้บอกสถานะเวลาเราจะปรับเพิ่มลดเสียงของ volume ลำโพงเอ้ย volume ไมค์หรือว่า volume ของตัว Echo นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูได้ว่าเวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันเข้าหรือเปล่าถ้าเสียงเข้าเนี่ยมันจะเป็นคลื่นอย่างนี้เห็นยังนี่นะครับแล้วก็ดูตรงที่ตัวไมค์นะครับมันจะมีไฟแสดงสถานะเป็นสีแดงอยู่ข้างในด้วยนะครับต้องสังเกตดีๆนิดนึงถ้ามองแบบผ่านๆมันจะไม่ค่อยเห็นแสงมันจะสะท้อนเป็นไฟสีแดงอ่อนๆออกนี่แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับผมนี่โหมดของตัวไมค์นี่เวลาเราปรับเป็น cardioid นะครับนี่มันจะเป็นสีฟ้านะครับสีน้ำเงินอ่าเมื่อกี้ผมน่าจะพูดผิดด้วยนะฮะสลับกันนะครับผมถ้าเป็น omni จะเป็นสีแดงนะครับ cardioid เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอย่างนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเวลาปรับโหมดมันเป็นยังไงนะครับถ้าจะปรับพวก gain ไมค์นะครับผมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Echo หรือ Volume ไมค์เนี่ยนะฮะให้เรากดไปนะครับกดเข้าไปนะฮะมันจะมี สอง โหมดด้วยกันนะครับกดครั้งแรกมันจะเป็นการปรับคลื่นของตัวไมค์ Echo นะครับนี่สามารถที่จะหมุนเปิดปิดได้เต็มที่เลยนะครับแล้วกดอีกรอบนึงมันจะเป็นคลื่นไมค์นะครับเป็น Volume ไมค์เพิ่มลดได้เลย แต่ถ้าเราไม่ได้ปรับอะไรมันไปสักประมาณ สามถึงห้า วิเนี่ยมันก็จะออกจากการตั้งค่านั้นเลยนะครับก็แปลว่าเรา setting ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วแหละนะครับผมโอเค ก็ให้เห็นหน้าตาการใช้งานคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไป test เรื่องเสียงไมค์กันเลยดีกว่าว่าเสียงไมค์มันจะเทพแค่ไหนนะครับเหมาะกับการใช้งานของของเรามากน้อยแค่ไหนนะฮะไปดูกันเลยครับ
โอเค ก็ตอนนี้จะเป็นการทดสอบเสียงไมค์กันแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดโหมดอ่า cardioid อยู่นะฮะ ตอนนี้เสียงมันจะเข้าแค่ด้านฝั่งนี้นะครับ ดูจาก gain ไมค์ที่ขึ้นได้ อันนี้ก็ลอง test ดูนะฮะ test ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่หันข้างดูนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ลองหันเข้าตรงๆนะฮะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ลองหมดแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นโหมด Omnidirectional นั่นเองนะครับ ก็คือการรับเสียงแบบรอบทิศทางเลยนั่นเองนะฮะ โอเค ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ตบมือหน่อย ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 นี่เสียงมันก็จะเข้าได้ทุกทิศทางเลยนะ แบบเข้าแบบเคลียร์ชัดเจนเลยนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบไอโหมด Echo กันดูนะครับว่า Echo มัน Echo ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเป็น อ่ามัคคทายกกันนะฮะเปิดเลยนะครับตอนนี้ผมเปิดแล้วนะฮะเปิดสุดแล้วนะครับสุดแล้วสุดแล้วนะฮะตอนนี้ ลองฟังเสียงดูนะครับว่ามันก้องมากน้อยแค่ไหนนะครับโอ้เสียงมันจะก้องมากๆเลยนะฮะถ้าได้ยินกันตอนนี้นะครับ
ลองรับบทเป็นมัคคทายกสักหนึ่งบท
โอเคมารับบทมัคคทายกนะตากล้องเขาเสนอมา สวัสดี ด้วยนะครับท่านสมาชิกทุกท่าน วันนี้ เราจะมา ประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติปีหกห้า โอเคก็ทดสอบมาแล้วนะครับต่อไปเราจะมาเช็คเรื่อง noise cancellation กันนะครับผมดูว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องเปิดพัดลมหน่อยเอาเบอร์หนึ่งพอเดี๋ยวเราจะมาเทสกันดูนะครับว่าไม่มี noise นะครับเป็นยังไงอันนี้ผมปิดปิดโหมดนี้ไปแล้วนะ สังเกตเลยว่าเนี่ยมันจะมีคลื่นเข้านะฮะลองสังเกตได้เลย มันจะมีมันจะมีคลื่นแบบว่าขึ้นมาประมาณขีดสองขีดแป๊บแป๊บแป๊บ บางทีก็สามขีดอันนี้หันด้านหันด้านเข้าไมค์ตรงๆไงแต่พอผมเปิดปุ๊บ มันยังเข้าอยู่เพราะว่าเราหันไมค์ตรงๆอ่ะลองหันหลังดู แทบไม่เข้าเลยนะฮะ มันจะขึ้นอยู่ประมาณขีดสองขีดแบบนิดๆๆๆอ่ะแทบไม่เข้าเลยเพราะว่า อันนี้คือกรณีเราอยู่ไกลไอ้ใกล้พัดลมนิดนึงมันก็ยังเข้าอยู่แต่ถ้าเอาไว้ไกลๆอ่ะมันจะแทบไม่ได้ยินเลยนะครับอันนี้ผมเทสกับตัวมาแล้วถือว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคปิดปิดพัดลมได้เลย ก็ทั้งหมดโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับโหมดใช้งานอาจจะไม่ได้เยอะมากมายมากเหมือนกับอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาอาจจะแบบมีฟังก์ชันจัดเต็มกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบว่าเริ่มต้นน่ะนะครับใครที่อยากได้แบบว่าไม่ต้องมีฟังก์ชันเยอะหรอกแค่แบบเออมีกัน noise กันเสียงรบกวนได้นะครับแบบไมค์เสียงดีตั้งโต๊ะได้อะไรยังไงก็ได้แบบเอาง่ายคือเสียงดีอ่ะนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานแบบอยากเอามาสตรีมเมอร์แต่แบบงบไม่ถึงแบบซื้อตัวแพงๆมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเหมาะสำหรับเซตเริ่มต้นมากนะครับผมโอเคครับและนี่ก็คือการแกะกล่องเจ้าตัวไมค์รุ่นนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าไม่แพงเลยนะครับพันต้นๆเหมาะสำหรับสตรีมเมอร์สายเริ่มต้นที่อยากได้แบบว่า ไมค์ดีๆมาใช้งานนะครับแต่แบบไม่ได้มีงบซื้อตัวแบบ สี่ห้าพัน หรือหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะครับก็ผ่าน SIGNO E-Sport Official Store บน Lazada Shopee และ JD Central ได้เลยนะแล้วก็สามารถซื้อผ่านช่องทางพวก อ่า เจ บี นะครับ Advice หรือว่าพวกร้าน ไอ ที ชั้นนำทั่วไปที่เขามีวางขายก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้หมดเลยนั่นเองนะครับราคาก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ราคากลางก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นี่แหละโอเคครับสำหรับคลิปแกะกล่องในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมาดูกันว่า Signo จะส่งอะไรมาให้ผมอีกบ้างนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องเสื้อนั่นเองนะฮะ Signo ส่งเสื้อใหม่มาให้ผมด้วยนั่นเองเสื้อลายใหม่ที่ขอบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับเหมาะกับแบบเสื้อที่เป็นแบบนักกีฬา e-sport มากๆเลยนะครับถ้าใครสนใจผมไม่รู้ว่า Signo เขาเอามาวางจำหน่ายยังลองไปดูที่หน้าร้านดูกันได้นะครับถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยบอกว่าลายสวยมากนะครับโอเคทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ